ตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ไม่ได้หรอก โชคสองอยู่เนี่ย นะ กำลังฝึกงานอยู่
เห็นพี่ไม้มาทำเสียงดัง
ฝึกงานอยู่ฝึกงานอยู่
น้ำมัน
เหมือนไหมเอ๋ทำตัว
ปลา
ปลาลาป่วยเปล่า พี่ไม่ตามหลวงพ่อไปเหรอ
เอาละ
ถูกตามมาแล้ว
ทำไมเบายังไง
อ่ะ
ทำไมเบานี่นี่
ไม่กล้าเสียงดังอ่ะ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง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 สาธุ ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ถ่ายรูปนี้
อาบน้ำน้ำน้ำท่าน